สี่ เคล็ดลับเสริมให้คุณดวงดี สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องร้อยแปด sara ก็ได้หยิบจับสี่เคล็ดลับเสริมให้คุณดวงดีมาฝากกันนะคะ หากคุณอยากทำมาค้าขายรุ่งเรือง ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ลองหยิบสี่เคล็ดลับนี้มาตกแต่งบ้านของคุณดูนะคะ หนึ่ง ภาพปลาคาร์ฟหรือปลาทอง นั่นเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง หากนำมาติดไว้ในบ้าน จะช่วยส่งเสริมด้านธุรกิจทำให้ได้รับกำไรดี และผลประโยชน์ทางด้านค้าขายสมดังปรารถนาทุกประการเลยนะคะ สอง ภาพนกกระเรียน เป็นสัตว์มงคลความหมายดีเช่นกันค่ะ การที่มีภาพวาดนกกระเรียนอยู่ในบ้าน จะทำให้คนในบ้านอายุยืน มีสุขภาพดี มีหน้าที่การงานที่ดี การงานการเงินราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ แบบนี้ต้องมีไว้ในบ้านนะคะ สาม ภาพวาดเรือสำเภา นอกจากจะช่วยตกแต่งบ้านให้ดูสวยงามแล้ว ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองในด้านการค้าขาย จะนำมาซึ่งเงินทองมากมายนะคะ ช่วยให้เกิดโชคลาภทางด้านค้าขาย เหมาะอย่างยิ่งกับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว และยังมีความหมายดีอีกด้วยค่ะ สี่ ภาพวาดมังกร มังกร เป็นสัตว์นำโชคด้านธุรกิจค้าขาย เหมาะอย่างยิ่งที่จะนำมาวางไว้ในหน้าบ้าน เพราะมังกรเป็นสัตว์ที่มีสัญลักษณ์ที่มีอำนาจ บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่และความมั่งคั่ง มีบารมี เหมาะอย่างยิ่งจะวางไว้ทางทิศตะวันออกของบ้าน รู้ว่าดีแบบนี้แล้วก็ลองหามาประดับตกแต่งบ้านไว้เลยนะคะ จบคลิปนี้แล้วคงต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ